สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มีแอปดีๆนะครับจาก Android มาฝากกันอีกแล้ว แต่ว่าบอกกันเอาไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นแอปเกมแนว Defense ฮะแหมหลายคนบอก Defense อีกแล้วเหรอเนี่ยถึงแม้ว่านะฮะจะเป็นแนว Defense แต่ว่าตามสไตล์ของช่วง App of the Day Android ครับต้องเป็นเกมแนว Defense แบบไม่เหมือนใคร มีสไตล์ที่แปลกแหวกแนวอย่างแน่นอนนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Zombie Shock นั่นเองเลยครับเกมนี้นะฮะผู้เล่นก็จะต้องยิงซอมบี้ให้หมดฉากครับมีหลายคนงงฮะว่ายิงซอมบี้ให้หมด แล้วมันเป็น defense ยังไงฮะ อธิบายง่ายๆแล้วกันนะฮะเกมนี้นะครับก็จะมีซอมบี้นะฮะวิ่งเข้ามาหาเรานะครับเราก็ต้องยิงสกัดกั้นซอมบี้ทุกตัวที่วิ่งเข้ามาหาเรา ก่อนที่มันจะมาถึงเราแล้วก็กินเรานั่นเองนะครับฟังดูมันก็ค่อยเหมือนจะ defense หน่อยนะครับเอาเป็นว่าเราลองไปชมวิธีการเล่นเต็มๆกันดีกว่าฮะดูซิว่าวิธีการเล่นแนวนี้เกมนี้มันเป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ครับจะต้องกลายเป็นผู้ถูกซอมบี้ไล่ล่าฮะเขาจึงหนีพร้อมกับจับปืนขึ้นมาต่อสู้กับซอมบี้นับร้อยนั่นแหละครับผมเพื่อนๆก็ต้องสวมบทนะฮะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนั่นเองแหละครับแต่ว่าฝูงซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เดินช้าๆแบบที่เคยเห็นกันมันวิ่งเร็วซะด้วยสิครับแล้วเราจะต่อสู้กับพวกมันยังไงล่ะครับเนี่ยเกมนี้ฮะเราจะต้องบังคับนะฮะชายหนุ่มที่กำลังวิ่งหนีฝูงซอมบี้อยู่กลางถนน โดยที่ตัวเกมนี้นะครับจะมี Virtual Key อยู่ที่ด้านล่างซ้ายนะครับก็จะเป็น D-pad ฮะควบคุมตัวละคร ส่วนด้านขวา D-pad สีแดงนะฮะก็จะเป็นส่วนบังคับทิศทางการเล็งเป้าหมายของอาวุธปืนนะครับโดยในแต่ละเลเวลนะครับซอมบี้ก็จะวิ่งเข้ามาเป็น wave เรื่อยๆเลยนะครับเราจะต้องกำจัดมันให้หมดเมื่อสิ้นสุดแต่ละด่านนะครับเกมจะเปิดโอกาสให้ใช้เงินที่สะสมมาซื้ออาวุธเพิ่มนะครับรวมไปถึงฮะเพิ่มขีดความสามารถในด้านต่างๆให้กับตัวละครอย่างเช่นเพิ่มพลังชีวิตเพราะว่าพลังชีวิตนะครับจะใช้ต่อเนื่องกันตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้ายเลยแหละครับแล้วถ้าเกิดพลังชีวิตของเราหมดไปก็ถือว่า game over ไงกันบ้างครับสำหรับเกม Zombie Shock นะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นแนว Tower Defense นะครับเดินยิงด้านข้างนะครับแถมเป็น 2D ด้วยแนวนี้ภาพแบบนี้มีไม่มากนักนะครับเพราะว่าภาพเนี่ยโหพอเล่นเกมไปเหมือนกับอ่านหนังสือการ์ตูนเลยครับภาพการ์ตูนการ์ตูนมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะเกมแนว Tower Defense นะครับแนะนำว่าควรต้องหาในเครื่องคุณเลยนะครับเพราะว่ามันจะตื่นเต้นมากฮะเวลาเรา reload ครับโอ้โหมันระทึกดีแท้ลองเล่นแล้วติดใจนะครับส่วนเพื่อนเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะโอ้โหมาคุยกันหน่อยฮะผมอยาก chit chat เหลือเกินอยากจะแชร์กันเหลือเกินเพราะว่ามีอะไรให้เมาส์เยอะมากกับเกมนี้นะครับก็ add my life กันได้นะครับที่ techtalk.truelife.com/techtalkgang นะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากดูแอปอื่นๆของ Android ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่ techtalk.truelife.com เลยนะครับสำหรับวันนี้ฮะหมดช่วงเวลาของ App of the Day Android แล้วเจอกันครั้งหน้ามีแอปดีๆอีกอย่างแน่นอนครับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ